หน่วยความสะดวกให้กำลังใจ
ว่าจะไลฟ์พอจะไลฟ์ปุ๊บ
และก็ช้าง
สัญญาณเน็ตไม่มีเลยครับ
ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ Elephant World ด้วยนะครับ และใน ในขบวนนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นช้างพลายสวยงามนะครับ วันพรุ่งนี้จะมีเยอะกว่านี้นะครับระยะทางมากกว่าสี่กิโลเมตรนะครับจากวงเวียนพระครูประกรรมคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์มาตามลาดยางผ่านสระน้ำการบินไทยมาเข้าประตู Elephant World นะครับ มากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเชือกนะครับวันพรุ่งนี้จะมีช้างเข้าร่วมทั้งช้าง
เหมือนนาโนนะ
ในโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ช้างในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และกลุ่มช้างที่ยังว่างงานอยู่อีกหลายเชือกก็มาให้ความร่วมมือกับเราด้วยนะครับ
ช้างบางตัวกินดอกไม้เฉย ทองแดงครับ
ថ្ងៃស្អែកនឹងមានតម្រុយធំធំច្រើនជាងនេះនើបាទ មួយរយហុកសិបជាងក្បាល
มาแล้วเนอะเนอะมาแล้วเนอะเนอะ
ថ្ងៃនេះ ច្រើនជាង ហុកសិបក្បាលណាតម្រុយរួមហែនឹងប៉ុនថ្ងៃនេះនើបាទសូមជឿនមិនឲ្យបងប្អូន
โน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 
មកពី កម្ពុជា មករួមគ្នាថ្ងៃស្អែកតនថ្ងៃបែ មកពីគម្រោងតម្រុយថៃតបោ
บัวไปไหนวะบัว
ដើល បោ ច្រើនជាងបីគីឡូ จะให้ជាងនេះបាទមានតម្រុយមួយរយ ហុកសិប ក្បាល មួយរយ ហុកសិបក្បាលស្អែកណាครับស្អែកបើសិនគាត់
หาบัวบานไม่เจอบัวบานไปไหนไม่รู้
វេលាយ៉ាងនេះក៏សូមជឿនណាបាទ
อ๋อนี่เขาเดินไป
មក មើល
บอกว่ามาด้านนี้ถ่ายรูปสวยกว่า
បើ ជា មកធំ គ្នារួមគ្នាសូមជឿនណាបាទ
เขาจะเดินเข้าไปใน เอ่อประรำพิธีนะครับผม จะเดินเข้าไปในประรำพิธีนะครับนี่
បាទតែបើសិនថាចង់មកក៏សូមជឿនមកតែនេះណាបាទ ហូបបាយថ្ងៃមកហើយក៏សូមជឿនមកមើលជុំគ្នាបាទ រឿងតែមកហើយគម្រោងតម្រុយថៃតបោខាងខុសអាណាចក្រ
โนโนไปแล้วโนโน
សូម យើងអ្នកបងប្អូនកម្ពុជាពីនងកំរោងដំរីនិងភូមិដំរីនេះមានដំរីគ្រប់គ្នាច្រើនជាងបួនរយកបាលបាទនៅនឹងខណ្ឌខុចអាណាចក្រកំរងដំរីខុចអាណាចក្រមាន ពីរ រយកបាលនៅ ខណ្ឌ អបចរសរិនแปดสิบពីរក្បាលដំរីนะครับ
ไหนบัววะ บัวอยู่ไหนอะ ไม่เห็นบัว
តែនេះក៏
อ๋อบัวอยู่ข้างหลัง
មាន តាមស្រុកតាមដុំតាមភូមិដំរីទៀត
เอ่อ
មួយរយ ជាង ក្បាល
พันล้านอู้
รวมรวมទៅ
งาใหญ่มาก
ដំរីខណ្ឌភូមិដំរីនេះមាន
ยี่สิบสี่เออเป็นน้องแซมปีหนึ่งเนี่ย
បួនរយ ជាង ក្បាល បាទ
เขาก็งา สามสิบแปดนิ้วเขาอะ รอบรอบรอบงานะ อันนี้อะไรโจโจ้อะอะไรจำไม่ได้
ចង់ថតរូបបានស្អាតស្អាតបាទថតរូបឲ្យបានស្អាតស្អាតសូមជៀនចូលទៅមើលខាងក្នុងការសម្ដែងដំរីតាមភូមិដំរីនិងគម្រោងដំរីហើយគឺ
ตัวนี้ก็งาใหญ่นะครับอายุอายุเยอะแล้ว
នេះ แสงมีสี
อีกสองตัวนี้เหมือนฝาแฝดกันเลยว่ะ มันตาเหมือนกันมากเลย
ខនដំរីខនខេត្តសរិនឆ្នាំនេះ ដោយ
นิ้งหน่อง
ខេត្តនេះក៏ថ្ងៃប្រាំមួយប្រាំមួយចំណប់ថ្ងៃទីហុកទៅដល់ទី
แอปซี่
ថ្ងៃទីចិតសិបខែភីកកា
ซี่ออกมาแล้ว
ខនដំរី
เอเชือกนี้ ที่ตัวสูงๆ ไม่คุ้นนะ
អាតទៅពីនេះក៏ขบวนแห่ดอยสิงโตนอง ที่ลานบางเอียน ดำเรยทางกระนอง ตมือการแสดงเจริญนะ
อืม
จากพี่น้องที่ประสงค์จะเข้าไปชม
กลิ่นฉี่ช้าง โอ้ยเจลำเจลำ
ต่อไปก็จะเป็นการ
เจลำเจลำ
แสงสีเสียงในลานบางเอียน เป็น ลานกิจกรรม ในวันนี้ นะครับเป็นการแสดงในวันนี้นะครับเราก็จะมีการ
เจลำพูน
สามารถ โดยการ อำนวยการของผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ครับก็ได้มีแจก แถลงข่าว
ตามไปตามไป
นะครับ มา
ขับรถไป
อ้นโต เฮาได้เข้าไปในลานแสดงบ่ บ่คิดว่ามันสิค่ำปานนี้เดะ คิดว่ามา ประมาณห้าโมงกลับจั่งซี้นะ ล่าสุดไม่แบตหมดแล้วนะ ล่าสุดไม่แบตหมดแล้ว ทั้งหมดก็คือกลับบ้านนะฮะ และก็ไล่ไม่ได้นะครับ เขากลับไปแล้วบอกอ้น
ไปใส่มีเบียร์มีน้ำกินกันได้อยู่เนาะ
อืม ผมก็ไม่ได้เอาที่ชาร์จมานะ ผมคิดว่ามันแป๊บเดียว ที่ไหนได้มันไม่แป๊บเดียวนะ มัน นานมากเลยนะ
ភូមិដំរីយើងក៏សូមស្វាគមន៍ទៅដល់លោកជំទាវញ៉ែមសាខនសងភេងហើយនឹងញោមចៃអគ្គមហាបាសិកាពុទ្ធសាសនុបដ្ឋម្ភបណ្ឌិតបាម៉ាឡៃកែកញ្ញាដែលអញ្ជើញមកចូលរួមភូមិដំរីរបស់យើងនេះបងហើយចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាដែល បាន
ตำไรตำไร
មកអញ្ជើញចូលរួមទាំងអស់គ្នាបងនេះ
ทั้งออกคะเนียทั้งหมดทุกคนนะ
ហើយឥឡូវ បន្តិចទៀតយើងនឹង សម្ដែងដំរី
โอรอทมทม รอทมทมรอทมทม
ហើយបន្តិចទៀតយើងនឹងសម្ដែងអា ប្រពៃណីខាងអាគួយដែលភាសាខ្មែរយើងហៅគួយណាអញ្ចឹងគឺបន្តិចទៀតនឹងសម្ដែងនៅទីនេះព្រោះបន្ទាប់ពីអាខាងថាទូមគាត់រាំរួចគឺមានដំរីសម្ដែងហើយមានការសម្ដែងអំពីចាប់ ដំរីពី ជំនាន់នឹងពោដើម្បីឲ្យ ញាតិញោម ពុទ្ធបរិស័ទ ទាំងអស់គ្នាដែលអញ្ជើញមកពីប្រជាណាចក្រកម្ពុជាហ្នឹងបានមើល ពោ
ไหนบัวบานวะ ช้างที่ไหนร้องวะ อ๋อบัวบัวอยู่นั่นบัว บัวอยู่นู่นครับบัวขาวๆ
តែយូរ
ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขณะนี้ กระบวนช้างที่ เราเป็นกระบวน
พายผอง
วัฒนธรรมนะที่ยิ่งใหญ่นะครับคือช้างประดับไฟงดงามอลังการกว่าสามสิบเชือก แล้วก็ติดตามด้วยกระบวนสมโภช พระพุทธศรีประไทยสมัน กระบวนช้างพระพุทธศาสนาและก็กระบวนช้างกับชาวพุทธนานาชาตินะครับซึ่งขณะนี้กำลังทยอยเข้ามาใน บริเวณลานวัฒนธรรมซึ่งจะมีการแสดงแสงสีเสียงตามลำดับต่อไปนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับพี่น้องชาว
พายแก้วตาเหลือกมาก
กัมพูชานะฮะที่เดินทางมา ร่วมบุญกฐินช้างที่ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับความสวยสดงดงามจากช้างที่ท่านได้ดูได้ชมนี้ เมื่อวันนี้นะครับช้างต่างๆได้มีการ วาดศิลป์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของ
เพื่ออะไร TikTok เหรอ
การ ประดับประดาการวาดช้าง นะแล้วก็มีกระบวนช้างแฟนซีโลกของช้าง และกระบวนช้างที่เข้าร่วมกิจกรรมวาดศิลป์บนหลังช้าง
นี่นะ
นะแล้วก็ชุดผ้าไทยสวยงามที่สวยสดงดงามด้วยช้างจำนวน สี่สิบ เชือกนะครับ ออขอไมค์ให้กับพิธีกร กันอีกสองตัว นะครับ ขอไมค์พิธีกรกับสองตัวครับ
นี่ฮะ อย่าเด็กเขาอีกแล้ว
ครับผมขออนุญาตฝั่งตะวันตกนะฮะ ทางตะวันตกจะเป็นคณะสิงห์ดำประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบท่าน นะครับฉะนั้นผมขอความกรุณา นะฮะจากการนั่งฝั่งตะวันตกนะครับ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครซึ่งดูแลในพื้นที่
โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเอ่อเขาเรียกว่า
ต้องขออนุญาตขอใช้พื้นที่เพื่อที่จะให้คณะเจ้าภาพใหญ่
อันนี้แหละ
นั่นคือ
เอ่อ
คณะของสิงห์ดำสองสี่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบท่านนะครับได้เข้ามานั่งตอนนี้เดินทางใกล้จะถึงบริเวณ
น่าจะ โชว์กันนะครับผม เราก็จะกลับบ้านแล้วไปหาบัวก่อน ฝากกด subscribe กดดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยผม สวัสดีครับ
ลานวัฒนธรรมแห่งนี้แล้ว